สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ต่างประเทศนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ วันนี้เราก็อยู่ที่โรงแรมนะครับ <coughs> น้ำเพียงดินนะครับ เชียงใหม่ วันนี้ก็รอแฟนคลับ FC นะครับ ที่อยู่ที่เชียงใหม่นะครับ มีอะไรก็ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับ สายๆเราก็จะเดินทางเข้าลำปางนะครับลำปางถ้าไม่ออกกาดก็ลงพิษโลก ใจจริงอยากแวะพิษโลกนะครับเพราะมีนัดลูกค้าไว้ เชียงใหม่หลายท่านนะครับ ที่ส่งข้อความส่งไลน์ส่งอะไรมาตลอดเวลาที่อยู่ที่ห้างนะครับ ว่าอาจารย์จะมีเวลาแวะผ่านมาทางนี้ไหมวันนี้ก็ถือว่าโชคดีแวะมานะครับ ก็รอดูใครที่ไม่ได้ดูเมื่อคืนมาดูตอนเช้า เปิดมาเจอก็มาเลยนะครับ มาเลย จะเจอตรงไหนจะเจอโรงแรมหรืออะไรก็ว่าไปเพราะเดี๋ยววันนี้ออกไปข้างนอกก็ต้องไปแวะกาดครูบาศรีวิชัย มาถึงถิ่นแล้วต้องไหว้ครับครูบาไม่ธรรมดา นักบุญแห่งล้านนาไทยนะครับ ผู้สร้างทางขึ้นดอยสุเทพนะครับ ทำ <coughs> ทางขึ้นดอยสุเทพใช้เวลาเพียง 7-8 เดือนนะครับ สามารถที่จะทำทางให้รถยนต์ขึ้นไปได้ เจ้าแก้วนวรัตน์นะครับ ก็เป็นผู้ที่ออกทุนทรัพย์ออกอะไรหลายๆอย่างช่วยนะครับ เยอะแยะประชาชนทั่วไปก็มาช่วยกันนะครับ ตัวครูบาเองก็บอกว่ามดปลวกแมลงต่างๆก็มาช่วยเอาหินมาก่อเอาดินมาอัดอย่างเงี้ยก็ช่วยกันขนว่าอย่างนั้น เป็นนักบุญจริงๆครับ นักบุญแห่งล้านนาไทยเรียกว่าจังหวัดเชียงรายลำปางแม่ฮ่องสอนน่านแพร่นะครูบาดูแลหมดวัดต่างๆ 30-40 วัดที่ครูบาได้บูรณะซ่อมแซมทำให้ <coughs> เป็นที่สักการะบูชาของคนทั่วไปว่ารักมากนับถือมากศรัทธามากนะครับ ก็เราคนรุ่นหลังนะครับ ก็ต้องนึกถึงบุญคุณของท่าน พระครูบาอาจารย์ต่างๆสมัยก่อนเนี่ยมีคุณประโยชน์ต่อศาสนา มีคุณประโยชน์ต่อบ้านเมืองไอ้ยามาละจ้าสวัสดีครับ ครับ ครับ โอเคได้เลยครับได้เลยนะครับ ครับสวัสดีครับรายแรกมาแล้ว เดี๋ยวรอที่ล็อบบี้นะครับ ครูบาศรีวิชัยครับ นามเดิมว่าไอ้ฟ้าห้องนะครับ เกิดที่ดอยตินะครับ ที่บ้านปลางลำพูน คืนที่เกิดเขาบอกว่าฟ้าร้องคำรามเสียงสนั่นหวั่นไหวไปหมดนะครับ ก็เลยได้ชื่อว่าไอ้ฟ้าห้องนะครับ เป็นเด็กก็มีจิตใจอบอ้อมอารีเมตตา พ่อแม่หาปูหาปลามาก็จับไปปล่อยซะนี่ จิตใจเป็นบุญเป็นกุศล พอได้บวชได้เรียนก็ออกธุดงค์รอนแรมนะครับ เป็นพระป่าส่วนใหญ่จะอยู่แต่ป่านั่งวิปัสสนากรรมฐาน ธุดงค์รอนแรมไปทั่วนะครับ จนกระทั่งได้มาสร้างทางขึ้นดอยนะครับ เขาบอกว่าประชาชนเนี่ยโอ้โหไหลมามืดฟ้ามัวดินเลย ในชีวิตของท่านเนี่ยต้องอธิกรณ์2 ครั้ง ครั้งแรกก็หาว่าเป็นผีบุญนะครับต้องสุม คิดก่อกบฏหรือว่าเรียกว่า พวกต้องสุมแบบ คิดไม่ดีอะต่อทางการอะไรเงี้ยเพราะว่า ทางการไม่มีปัญญาทำทางขึ้นดอยสุเทพไงนะแต่ครูบาทำได้ภายในไม่กี่เดือน ต้องอธิกรณ์ครับส่งตัวลงไปยังกรุงเทพมหานคร ก็ตอนนั้นก็คุณอุบาลีคุณูปมาจารย์นะครับ วัด ตรงยศเสเนี่ยวัดอะไรวัดบรมนะครับวัดบรมนิวาสนะครับ จันทร์สิริจันโทนะครับ เป็นเจ้าคณะหนเหนือตรวจสอบพระเหนือ สมัยนั้นก็องค์สมเด็จพระสังฆราชชินวรสิริวัฒน์กรมหลวงชินวรสิริวัฒน์เป็นพระสังฆราช แต่พระองค์ทรงมีปัญญาที่เฉียบแหลม กล่าวกับเจ้าคุณ <coughs> อุบาลีคุณูปมาจารย์ว่า อย่าฟังแต่พระเมืองให้ฟังพระป่าบ้างนะครับ ผลสุดท้ายนะครับท่านก็พ้นผิดนะครับพ้นผิดก็กลับขึ้นไปเชียงใหม่นะครับ อยู่มาอีกระยะหนึ่งเอาอีกแล้วเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ กล่าวร้ายนะครับหาว่าครูบานี่เป็นอุปัชฌาย์เถื่อน ไม่ได้รับการแต่งตั้งอุปัชฌาย์แต่ไปบวชลูกหลานชาวบ้านเขา ก็ในความเป็นจริงในส่วนลึกก็เราจะเกิดการอิจฉาริษยานั่นแหละนะครับ โดนอีกนั่งรถไฟลงมานะครับมากับครูบาขาวปีลูกศิษย์สนิท เขาบอกว่า ให้ลาสิกขาแต่ครูบาไม่ยอมนุ่งขาวห่มขาวพร้อมกับครูบาปี นะครับ ครูบาก็ได้แจ้งกับทางการว่าลูกหลานที่จะบวชมีจิตใจดีคิดดีเพราะฉะนั้นการบวชก็ในพระพุทธศาสนาก็ถือว่าการสร้างคนไม่ใช่การทำร้าย นะ สามารถที่จะทำให้คนดื้อคนเกคนซีซัวคนนักเลงอะไรอย่างนี้กลับกลายเป็นคนดียึดมั่นในศีลในธรรมประพฤติดีปฏิบัติดี ครูบาก็พ้นอธิกรณ์นะครับ แต่ครั้งนี้ครูบาขอภาวนาตัวว่าจะไม่กลับไปเชียงใหม่ ขอตายอยู่บ้านปาง ตราบใดถ้าแม่ปิงไม่ไหลกลับฉันจะไม่กลับไปเชียงใหม่อีกเลย พอกลับมาเที่ยวนี้ก็ครูบาก็มาลงรถไฟที่บ้านปางแล้วก็มาอยู่ที่บ้านปาง จนกระทั่งมรณภาพนะครับ เขาบอกว่าทางการของเชียงใหม่ทางจังหวัดเนี่ยจะทำอนุสาวรีย์แล้วก็จะเอาอัฐิของท่านนั้นขึ้นไปไว้เชิงดอยเพื่อเป็นเกียรติประวัตินะครับ อย่างที่เราได้เห็นกันทุกวันนี้อย่างที่เราได้ไปกราบไปไหว้ นะครับ อัฐิอะไรต่างๆก็บรรจุอยู่ที่พระ อนุสาวรีย์นะครับ เชิงดอยสุเทพ ก็ได้นำอัฐิกลับขึ้นไป ปีนั้นเป็นปีที่น้ำท่วมนะครับน้ำท่วมเชียงใหม่ น้ำปิงก็จะไม่ไหลลงนะเมื่อน้ำท่วมนะครับ น้ำปิงก็จะต้องไหลย้อนกลับนะครับ คือจะไม่ไหลลงมาทางใต้ไม่มารวมเป็นปิงวังยมนาคนะครับ เพราะว่าน้ำมันท่วมเมืองเชียงใหม่ สมกับคำที่ครูบาได้พูดไว้ว่าตราบใดถ้าแม่ปิงไม่ไหลกลับ <coughs> ฉันจะไม่กลับไปเชียงใหม่อีกเลยนะครับ เมื่อได้นำอัฐิของท่านกลับมาแล้ว น้ำท่วมเชียงใหม่ ก็สมดังคำที่ท่านพูดไว้ เพราะฉะนั้นครูบานั้นสำเร็จแน่นอนนะครับ รู้เหตุการณ์ล่วงหน้ารู้อะไรต่างๆนะครับ ก็ต้องถือว่าเป็น พระภิกษุซึ่งน่ากราบไหว้ ด้วยคุณงามความดีที่ท่านสร้างไว้และหลายๆอย่างที่เราได้ประจักษ์กันรวมทั้งเหรียญอะไรเหรียญบอกก่อนนะครับ ในปี 2482 นั้นทางจังหวัดได้สร้างเป็นที่ระลึกในการทำอนุสาวรีย์นะครับ เป็นเหรียญที่ไม่ทันครูบา แต่ได้รับค่าความนิยมนั้นสูงมาก เหรียญเงินลงยาป่าเข้าไป2 ล้าน เหรียญทองแดงเหรียญฝาบาทสวยๆเยี่ยมๆก็ หลายๆแสนน่ะแชมป์จริงผมว่าน่าจะถึงล้านด้วยเหอะนะครับ เรียกว่าเป็นที่ใฝ่หาเสาะหาของนักนิยมสะสมพระเครื่อง โดยเฉพาะเหรียญ ครูบาศรีวิชัยนั้นนั่งอยู่ในใจของคนภาคเหนือทั้งภาค เปรียบเหมือนหลวงพ่อทวดที่นั่งอยู่ในหัวใจของคนภาคใต้ทั้งภาค บ่งบอกได้เลยว่าอิทธิปาฏิหาริย์และหลายๆอย่างที่บังเกิดนะครับ ไม่ว่าจากตัวบุคคลที่มีเหรียญหรือไม่มีเหรียญก็แล้วแต่มีจิตศรัทธาแล้ว ปาฏิหาริย์ก่อเกิดตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเป็นที่ใฝ่หาของทุกคนนะครับ ตัวผมเองก็ครอบครองไว้ว่าผมก็รักนั่นคือท่าน ผมเคยมีเรื่องแปลกๆซึ่งเล่าไปมันก็ตลกนะครับ สมัยหนุ่มๆนะครับ ก็เคยมานวลเนียนงนางอยู่แถวเชียงใหม่นะ มีอยู่วันนึงเนี่ย มีกิจธุระจำเป็นมากๆที่จะต้องลงกรุงเทพให้ได้วันนั้น รู้สึกช่วงนั้นจะเป็นช่วงสงกรานต์ไม่ต้องพูดถึงนะครับ เครื่องเต็มทุกลำนะครับ เครื่องเต็มทุกลำ ก็เอามาลัยไปกราบครูบาไปไหว้ที่เชิงดอย แล้วก็อธิษฐานว่า ถ้าเป็นไปได้ ขอพรุ่งนี้เดินทางได้แล้วกัน เพราะมีเหตุจำเป็นมากจำไม่ได้เหมือนกันว่าเรื่องอะไรเลยนะครับ ปรากฏว่า ไปถึงสนามบินที่ตั๋วไม่ได้ครับเต็มหมด แต่พนักงานก็บอกว่า standby แล้วกัน อันดับที่14 โอ้โห standby คนที่14แม่งแล้วอีก33คนกูจะรอดรูไหนวะเนี่ย ในขณะที่ standby ไปเนี่ย พนักงานบอกว่าตอนนี้นะใกล้เครื่องออกประมาณครึ่งชั่วโมงนะว่า ตอนเนี้ยเหลืออีก2คนเป็นฝรั่งกับคุณ แต่ฝรั่งเนี่ยเขาจองก่อนคุณ ถ้าเขาได้สิทธิ์เนี่ยคุณก็ตกเครื่องนะ เราก็นึกถึงครูบาเลยนะ ว่าถ้าไม่ไปมันจะเสียหายเรื่องอะไรไม่รู้อ่ะมัน ไปซื้อพระหรือไปอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วด้วยตอนนั้นเรื่องแบบต้องไปอ่ะ ปรากฏว่าอีก5 นาที พนักงานเดินมาบอกคุณโชคดีละ ฝรั่งแคนเซิล นะ โอ้โหผมงงมากแต่ผมก็เลยลงมาทำธุระปะปังจนเสร็จสิ้นสมบูรณ์นะครับ แล้วก็มีบางช็อตนะครับ ไปกราบท่านไปไหว้ท่านอธิษฐานบอกท่านขอให้โชคดีมีชัยอะไรเงี้ยต่างๆนะตอนนั้นพูดตรงๆ เราก็โพเพอยู่ไม่ใช่ว่ามีฤทธิ์มีเดชมีตุ้งมีตัง กราบเสร็จก็ไปเดินเล่นตลาดบุญอยู่สมัยก่อนตลาดพระมันเป็นตลาดบุญอยู่ ไปเดินเล่นไปหาดูพระดูเจ้าอะไรเรื่อยเปื่อยเฉยแฉะ เจอท่านพันตำรวจโทปราโมทสุคนธมานยศสมัยนั้น แกแขวนวัดระฆังทรงเจดีย์ แกบอกรักดูพี่เพิ่งได้มา สมัยก่อนวัดระฆังก็ล้านกว่าบาท แล้วก็ส่งดูให้มันติดตาติดใจว่างั้นเถอะ ดูเสร็จก็บอกขอบพระคุณมากครับท่านครับมีโอกาสที่ได้ดูได้ชม พอละสายตาท่านไปเราก็ไปเดินแผงดูไปดูมา ก็ไปเห็นในสมเด็จพระระฆังเจดีย์เลี่ยมกรอบเงินเก่า พระก็ใช้มาบ้างนะแต่ก็ไม่สึกเยอะ ก็มอง เข้าท่าหยิบขึ้นมาส่งไหมพอหยิบขึ้นมาส่งเอ๊ะ เข้าข้างตัวเองเปล่าวะเพิ่งดูมาแป๊บ ก็ถามว่า น้องนี่เท่าไหร่สมัยก่อนเด็กหนุ่มๆ20 กว่าวางแผน 3,000 เฮียผมถือเข้ามา เจ้าของเขาตีมา 3,000 ผมก็ไม่ได้เอาอะไรเฮียเฮียเอาก็เอาไป 3,000 เขาบอกเฮ้ยลดไปนี่บอกลดไม่ได้จริงๆ 3,000 นี่ผมก็ต้องไปขอเขา ก็ตัดสินใจซื้อ เสร็จก็ความหวังดีครับก็เดินไปหาท่านปราโมทย์ กะว่าถ้าท่านดูแท้ก็จะขายท่านแหละ ปรากฏว่าท่านดูเคสนี่ ท่านดู ไม่ได้รัก มันไม่เหมือนของพี่ว่ะนะ เราก็พระใส่กระเป๋า เดินออกมาแต่ด้วยใจที่ยึดมั่นนะ ก็ยกมือขึ้นท่วมหัวกราบขอบพระคุณครูบาที่เมตตาลูกอะไรอย่างนี้ แต่แล้ววันนั้นเนี่ย นั่งรถทัวร์ครับไม่ได้ขึ้นเครื่องนะครับ นั่งรถทัวร์กลับ นะครับใจก็แช่มชื้นนั่งสบายอกสบายใจมาถึงกรุงเทพว่าใกล้ๆเช้า ครับ แล้วองค์เนี่ยสมัยก่อนผมก็ ใกล้ชิดสนิทสนมกับท่านวชิรวิทย์สุพรรณเภสัช นะครับ ตำรวจน้ำดีตอนนี้ท่านก็เกษียณแล้ว มันเก่งเรื่องสมเด็จสมัยก่อนเรายึดมั่นมาว่าท่านเก่งสมเด็จเราไปให้ท่านดู ดีไว้รักเดี๋ยวพี่ขายให้ ให้หลังไป2 วัน ท่านก็มาที่มาหาผมที่ร้านให้รัก ที่ขายไปแล้วเว้ย 1.4 ล้าน เองเอาไปล้านพี่เอา400,000ได้ครับ ก็เลยขายไปนั่น2 ครั้งนี่นะครับที่จะนะนอกนั้นก็คือมีปะปลายที่มีความรู้สึกว่าครูบาเมตตา ก็เลยถึงบอกว่าครูบาไม่ใช่พระธรรมดานะครับ จิตถึงระลึกได้กราบไหว้เห็นผลนะครับ เราบางทีเราขอให้ความโชคดีขอให้ลาภจงบังเกิดขอให้มีชีวิตที่ดีผ่านพ้นในสิ่งเลวร้ายเจอกับผู้คนที่ มีความเมตตาต่อเราอะไรอย่างเงี้ย มันจะได้นะจะไม่ใช่ไปขอถูกวันที่หนึ่งไปขอ อะไรอย่างนั้นเราไม่เคยขออย่างนี้นะครับ ก็บอกได้เลยว่าถ้ามาเชียงใหม่ต้องกราบนะครับ ไม่ต้องมากครับดอกไม้มาลัยธูปเทียนกราบอธิษฐานไปว่าลูกมาแล้วมาขอพร นะ ขอพรครูบามาขอพรหลวงพ่อมาขอพรหลวงปู่ นะถ้าโชคไม่ร้ายหรือสิ่งเลวร้ายมันไม่เกาะกลุ่มกัดกินแล้วก็เปิดช่องให้ลูกบ้างได้มีโอกาสได้สัมผัสอะไรอย่างเงี้ยทุกข์ก็จะได้คลายนะที่สบายก็จะได้ดีขึ้นอะไรแบบนี้ก็ว่าไปนะครับ อาจารย์ครับและปัจจุบันราคาสมเด็จพระระฆังเท่าไหร่ครับ พิมพ์ใหญ่แชมป์ก็ทะลุไป100แล้วครับสวยๆ100 ล้านถ้าไม่สวยก็ว่ากันไป20 30ศึกก็3 ล้าน5 ล้านแล้วแต่สภาพนะครับอยู่ที่แล้วแต่สภาพขอให้แท้แล้วก็สวยจริงนะคุณได้เงินไม่ต่ำกว่า 40-50 ล้านอย่างต่ำนะครับแต่ถ้าพระใช้มาบ้างอะไรมาบ้างชอกช้ำเข่าหลุดตรงนั้นบิ่นตรงนี้กระเทาะก็ว่ากันที่ล้านต้นๆ2 ล้านแต่ถ้าหักครึ่งอาจจะหลายๆแสนแต่ถ้าสวยแล้วหักก็ยัง 2-3 ล้าน บอกได้เลยว่าเป็นพระที่แพงมากแต่ผมบอกได้เลยนะ ก็เพราะว่าหายากก็เลยแพงมากแต่ทุกคนก็มีสิทธิ์เจอไม่ใช่ว่ามีสิทธิ์เจอแต่บอกได้เลยว่าพึงสังวรไว้ว่ามีน้อยหายากเลยแพงมากอย่าคิดว่าไปตรงไหนก็เจอตรงไหนก็ใช่มันไม่ใช่เหตุการณ์เมื่อ30 ปีที่ผมเล่าให้ฟังนะครับปัจจุบันผมก็เดินตลาดทุกวันนะถ้าผมมีโอกาสมันก็ไม่ใช่จะเจอทุกวันนี้นะครับก็ไม่คิดถึงท่านแล้วก็คิดอย่างเดียวว่าขอให้เจอ 8,000 ขายหมื่นขอให้เจอ 20,000 ขาย 25,000 ขอให้เจออย่างนี้ทุกวันเนี่ยชีวิตเราก็อยู่ได้แต่ถ้าคิดว่าวันนี้จะเจอ 4,000 ไปขายล้านสี่มันคง possible ไปแล้วนะครับ <coughs> คุณธเนศสวัสดีนะครับคุณวิชัยสวัสดีครับจุกัดเหลียงนะครับสวัสดีครับ คนเรานะครับมีโชควาสนาต่างกันนะครับบางคนประสบความสำเร็จในด้านค้าขายบางคนประสบความสำเร็จในด้านก่อสร้างบางคนรับราชการเจริญก้าวหน้า บางคน เล่นพระ2 ปีก็มีเงินเป็น100 ล้านได้เพราะอะไรเขาเจอพระดีในราคาที่ไม่แพงเขาเจอ ญาติพี่น้องที่มีสมบัติขนาดนี้แล้วไม่รู้ขายเข้ามาถูกๆเธอเอามึงเอาไปเลยทั้งห่อเนี่ยกูเอามึง 5,000 ปรากฏว่าในห่อมีบางบ่ม2องค์มีวัดเกตองค์หนึ่งมีวัดระฆังอีกองค์หนึ่งเพราะเจ้าของเดิมเขาเล่นพระแต่เขาเสียชีวิตไปที่ลูกเมียไม่รู้เรื่อง คุณคิดดูครับ 4-5 องค์ขายเข้าไป 20-30 ล้านชีวิตคุณเปลี่ยนทันทีนะครับ แล้วไม่ใช่ว่ามีแต่พระอย่างเดียวที่แพงนะวัตถุโบราณถ้วยโถโอชามรวมมาทั้งกระเพาะปลากระเพาะปลาลูกหนึ่งสวยๆ5 ล้าน 10 ล้านมีนะครับถ้วย จักรีอย่างเงี้ยชุดหนึ่งก็เป็นล้านนะบอกได้เลยชุดละล้านนี่ผมรับซื้อนะครับชุดจักรีนะครับมีหลายสี สีละล้านคุณคิดดูถ้าเจอทั้งชุดมี5 สี 7 สี 10 สี คุณคิดว่าคุณจะมีเงินเท่าไหร่ อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ คนไม่รู้คิดไม่ถึงแต่คนรู้ได้เปรียบนะครับสื่อสารกันทุกวันนี้โลกมันกว้างขึ้นพยายามดู Google พยายามดู อะไรหลายๆอย่างที่มันจะทำให้เราเปลี่ยนแปลงมาในทางที่ดีได้นะครับ <coughs> พยายามมอง อย่าไป มีความรู้สึกแบบอย่างเช่นมีพระเก๊แล้วมาเดินตลาดพอเขาไม่ซื้อไม่อะไรต่างๆ ก็ไปโกรธโทษเขานะหาว่าแม่งเพ้อเจ้อเลอะเทอะหลอกลวงไม่ใช่หรอกครับ เรายังหลงทางอยู่นะครับ ของพวกนี้อะไรมันของไม่จริงนะครับชีวิตคนเล่นพระมันจะอยู่ในฐานะกินดีอยู่ดีไม่ได้ ถ้าของพวกนี้มันไม่มีการซื้อขายย้ายโอนจริงๆใครอาจจะล้วงเงินเป็นแสนล้านมาจ่ายนะครับ <coughs> มันไม่ใช่เรื่องตลกมันไม่ใช่เรื่องโกหกมันเป็นเรื่องจริงแต่คุณต้อง เรียกว่าเข้าถึงจุดมัน คุณต้องเล่นให้เป็นคุณต้องแยกออกว่าเก๊ยังไงแท้ยังไงแท้มีราคาเก๊มันไม่มีราคาคุณถือพระเก๊เนี่ยต่อให้คุณเดิน10 สนามคุณก็ไม่ได้เงิน แล้วคุณก็จะมีความรู้สึกเกลียดชังถ้าคุณยังคิดว่าของคุณแท้ แต่ถ้าคุณเล่นพระแท้คุณเดินไปตรงไหนเขาก็แย่งกันซื้อนั่นแหละคุณจะเข้าใจว่าโอ้พระแท้มันขายได้อย่างนี้เองนะครับ คุณจำผมไว้เมื่อคุณมีทองคำที่มันเป็นทองแท้คุณไปขายร้านทองไหนก็ได้ตราบใดที่ทองคำคุณเก๊คุณขายไม่ได้คุณคิดแค่นี้พอนะครับแล้วอย่าทะนงตัวว่ากูเป็นกูเก่งกูรู้จะไปรู้ได้ยังไงคุณไม่ใช่เซียนพระคุณไม่ใช่นักเล่นพระคุณไม่ใช่นักสะสมพระ เซียนพระนักสะสมพระมีเวลาที่ศึกษาเราเรียน5 ปี 10 ปี 20 ปี 30 ปีรวมกระทั่งผมเนี่ย40 กว่าปี ผมย่อมมีความชำนาญกับคุณอยู่แล้วแต่ถ้าคุณเนี่ย ไม่ได้รู้เลยฟังแต่อดีตฟังแต่พ่อบอกพระพ่อแท้นะเองเก็บไว้เป็นมรดกถามว่าพ่อคุณเล่นพระหรือเปล่าล่ะถ้าพ่อคุณไม่เล่นพระพ่อคุณจะแยกแยะได้ไงอันไหนมันแท้ไหนมันเก๊แล้วคุณดุ่มดุ่มดุ่มมาขายเขาพอเขาไม่ซื้อคุณเกลียดโกรธชังเพราะอะไร พ่อกูบอก คุณเชื่อพ่อคุณได้บางเรื่องบางเรื่องคุณเชื่อไม่ได้ว่าพ่อคุณไม่รู้ พ่อคุณไม่ได้โกหกคุณแต่พ่อคุณเอาความไม่รู้ให้คุณนะครับ เหมือนแม่ผมเก็บเพชรไว้ผมเม็ดหนึ่งอะ 2-3 กะรัตผมเดินไปหาลูกค้าที่ร้านเพชร มันบอกไอ้บ้ามันเพชรลิเก แล้วไล่ประวัติมาจากไหนก็แม่ผมรับจำนำพวกนางเอกลิเกไว้อะสมัยก่อนนะ มันมาจำนำแม่ผมไว้ 5,000 นะ เม็ดนี้อยู่ตอนนี้แม่ง2 ล้านนะ ก็แล้วมันเกให้ทำยังไงผมก็ต้องเชื่อร้านเพชรผมจะเชื่อแม่มันได้แม่มันดูเพชรไม่เป็น นะ <coughs> ครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจตรงนี้แล้วทุกอย่างมันจบสิ้นนะด้วยกระบวนการความถูกต้องของมัน อย่าดื้ออย่ารั้นนะครับอย่าตะแบงนะครับมันพาสู่ความล้มเหลวนะครับ แฟนคลับมาหาไม่เป็นไรแฟนคลับถ้าแฟนคลับต้องรีบลง <laughs> อาย เอ้ยข่าวร้ายอีกแล้วหมอตาย <laughs> บอกแล้วหมอรักษาคนไข้แต่ไม่ยอมรักษาตัวเอง คุณพ่อมนัสฉ่ำแก้วสวัสดีครับคุณชัยยงสวัสดีนะครับอย่าลืมนะครับวันนี้เชียงใหม่ ลำพูนลำปางไอ้ยา สวัสดีครับ
ครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับผม
แล้วอาจารย์มาลำพูนเมื่อไหร่ครับ
ตอนนี้ยังอยู่เชียงใหม่ครับออกจากเชียงใหม่ก็คงจะต้องผ่านลำพูนแหละนะ
อ๋อครับ ครับ ฮัลโหล
ครับได้ยินจ้า
ครับที่ผมส่งไปให้ที่อาจารย์บอกว่าเดี๋ยวจะแวะมาดูอะครับ
ยังไงเดี๋ยว ผมเมมเบอร์พี่ไว้เดี๋ยวผมก่อนออกจากเชียงใหม่ผมโทรหานะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวเมมเบอร์ไว้เลยนะครับ
ครับผม ครับครับครับเบอร์เนี้ยที่
โอเคครับโอเคโอเค
ของปิดตาวัดหลวงพ่อทับนะครับ
โอเคได้เลยจ้ะได้เลยจ้ะ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์
จัดไปอย่าให้เสีย มีตรงไหนบอกมาถ้าทางผ่านทางใกล้ได้กัน ลำปูนลำปูนคนงามลำปูนใจบุญเชียงใหม่ไวไฟเมืองแป้ตอแหลอุตรดิตถ์กะ เป็นคำหยอกเย้ากับเซ้าแย่กันนะครับ เชียงใหม่ลำพูนลำปาง นะครับ <coughs> มันต้องมีสักที่เนาะที่มันจะได้พระ สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับคุณอะไรเนี่ยคุณแบบเลย พระราชัยสวัสดีจ้าตะเกียงดวงหนึ่งสวัสดีครับสรทัศน์ไผ่ดำสวัสดีครับ อ่ะ เอ้ย เดี๋ยวต้องขออนุญาตนะครับเพราะว่าแฟนคลับมานั่งรอล็อบบี้นะครับ เก๊แท้เจอเดี๋ยวว่ากันแท้ก็ขอเช่าเขาไปเก๊ก็บอกเขาไปนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเรามีความจริงใจต่อกันจำผมไว้พระล้านผมซื้อ900,000พระแสนผมซื้อ 80,000 90,000 พระพันผมซื้อ800พระ 20,000 ผมซื้อ 18,000 อย่างนี้นะครับคุณต้องให้ค่าใช้จ่ายผมค่าโสหุ้ยผม ไม่มีราคาตกควายไม่มีราคาพระล้านซื้อแสนไม่เอาไม่ทำวันนี้ไม่รู้วันหน้ารู้ เคยยกมือไหว้ต่อไปก็ไอ้สัตว์อย่าผ่านหน้าบ้านนะเพราะจะหนังกระติกยิงรถแม่งเลยเป็นงั้นนะครับ เพราะฉะนั้น เอากันแบบดื้อๆง่ายๆตรงๆนะครับวันหนึ่งเราไม่ได้ซื้อพระองค์เดียวอาจจะเช่าพระได้10องค์กำไรองค์ละพันก็ได้10,000กำไรองค์ละหมื่นก็ได้100,000แค่นี้ใหญ่ใหญ่มากสำหรับชีวิตผมนะครับผมไม่ได้โลดโผนจนทะยานผมเช้าทำงานเย็นกลับบ้าน ไม่ได้มีรูเสียตรงไหนเพราะฉะนั้นได้มากได้น้อยถือว่าเป็นผลประโยชน์นะครับไม่คิดเพ้อฝันไม่อยากได้แบบว่าไฟหนึ่ง5 ล้าน10 ล้าน20 ล้านทำอย่างนั้นนะครับมันก็ไม่ได้ทำให้ผมรวยขึ้นนะครับแล้วต้องไปเบียดเสียดยัดเยียดไปแข่งแย่งชิงดีกับเขามันก็ทำให้ผมไม่ได้โตขึ้นไปกว่านี้ โดนเกโดนอะไรบ้าง50,000แสนล้าน2 ล้านก็ไม่เจ๊งเพราะฉะนั้นอยู่กันแบบมิตรภาพดีกว่าไปตรงไหนเนี่ยมีคนเปิดโรงแรมให้มีคนพาไปทานอาหารดีๆ นี่จะออกจากบ้านมานี่1,000 2,000 กิโลไม่ใช้สักบาทเลยนะครับอย่างดีแค่ค่าบุหรี่นะครับ ซื้ออะไรไม่ได้จ่ายตังค์หันไปทีบอกเฮียเขาจ่ายแล้วไปโรงแรมเคาน์เตอร์บอกจ่ายแล้ว นะครับเนี่ยคือมิตรภาพที่เขามอบให้ <coughs> แค่นี้เราก็มีความสุขแล้วครับเดินตรงไหนก็ได้มีความเป็นกันเองนะเฮนะฮามาจังหวัดนี้ไม่รู้ว่าตรงไหนพักดีตรงไหนอาหารอร่อยเขาทำให้เราพร้อมหมด แต่อาหารผมเปิดโรงแรมนะ location แบบโอ้โหบ้านๆง่ายๆมีสระว่ายน้ำมีทิวทัศน์ให้ดูงี้งั้น พาไปทานอาหารที่รสอร่อยจะเป็นอาหารพื้นเมืองจะเป็นเหลาจะเป็นนี่เป็นนั่น ครบหมดนะครับมีการดูแล take care อย่างดี ตรงเนี้ยมันถือว่า เป็นผลพวงที่เรามีน้ำใจต่อเขาเขามีน้ำใจกลับมาหาเราสิ่งนี้ต้องทำนะครับกัลยาณมิตรนั้นมันซื้อด้วยเงินไม่ได้นะครับคนรวยล้นฟ้ามีเงินหลายแสนล้านแต่อาจจะไม่มีเพื่อนเลย คุณจำไว้นะครับคนแก่ตัวเวลาใกล้ตายเนี่ยมันไม่ได้ตายด้วยโรคภัยไข้เจ็บมันตายด้วยความเหงาหงอยมันตายด้วยความเศร้าซึมนะครับโรคซึมเศร้าโรคโดดเดี่ยว ลูกเมียก็คุยด้วยไม่ได้เพราะอะไร เพราะหลายๆอย่างมันประสบกันมาแบบคู่ชีวิตเสีย10 ปีเนี่ยคุยอะไรเดี๋ยวมันก็ผิดหูคุยอะไรเดี๋ยวมันก็ไม่ได้ดังใจลูกมันโตแล้วมันก็ไม่อยากฟังเราเท่าไหร่ พ่อก็พูดแต่เรื่องเก่าๆพ่อก็พูดอะไรที่หนูฟังแล้วไม่สร้างสรรค์ผมฟังแล้วปวดหัว แต่ถ้าคุณมีเพื่อนมีกัลยาณมิตรเนี่ยอายุ50 60เนี่ยเฮ้ยเป็นไงแม่มึงจำหนุ่มๆได้เปล่าล่ะฮะไอ้เหี้ยนี่แม่งกูจะบอกเมียมึงไงอยู่นั่นมึงไปกับกูเนี่ยนะมึงหลอกเมียมึงว่าไปกินข้าวไอ้เหี้ยมึงแวะซ่องเนี่ยว่ามันเป็นเรื่องโจ๊ก ชีวิตนะครับอะดรีนาลีนมันหลั่งความสนุกสนานครื้นเครงเฮฮาไอ้ลูกเมียก็ลืมโกรธลืมโทษไปแล้วโอ้ยเรื่องตั้ง40 ปีแล้วฉันไม่ถือโทษแกหรอกฉันก็รู้นะฉันไม่อยากว่าเองแกสองคนเนี่ยแอบไปรับผู้หญิงฉันรู้ทั้งโรงแรมด้วยวันนั้นฉันไม่อยากฉีกหน้าเธอถ้าฉันไปนะเธอหัวแตกเอานะมันก็เป็นเรื่องโจ๊กขำกิ้งกันไปนะถ้าเป็นแผลสดก็บรรลัยนะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าบางเรื่องเนี่ยก็พอมีเพื่อนเก่าๆรุ่นเก่าๆน่าเฮน่าฮาปาร์ตี้กันก็คุยเอ้ยเป็นไงอะแม่ไอ้เนี่ยเหรอสมมติตอนนี้มันมีเงิน100 ล้านไอ้นี่เหรอโธ่แม่งมาบ้านกูเฮ้ยรัก ข้าวมีอะไรกินบ้างวะหิวข้าวชิบหายเลยแล้วทำไมไม่ซื้อไอ้เชี่ยไม่มีเงินเลย มันก็เป็นเรื่องจักรจี้ใช่ไหมโอ้โหตอนนี้แม่งเหี้ยขับเบนซ์สปอร์ตไอ้ห่านี่มีเอาผาดขับมาส่งเฮ้ยอะไรวะเนี่ยไอ้ห่าแต่ก่อนนี่แม่งมึงกับกูยังเลยหลวงตา ฉันเสร็จยังอะฮะที่เหลือลูกศิษย์มั้งดิ นะครับมันมีอะไรมันเป็นเรื่องสนุกมันไม่ได้ขำขันมันเป็นเรื่อง ฟังบทเรียนบาดแผลชีวิตจิตใจที่ผ่านมานะครับอาจารย์ได้ว่าไอ้เหี้ยกลับจากโรงเรียนแม่งไปปักเบ็ดกัน ไอ้สัตว์กูบอกอย่าลงไปน้ำลึกน้ำลึกเลยฮะแม่งแกล้งเกงเลยเดี๋ยวมันก็เป้าตอดถามแมงล็อกไอ้เหี้ยนี่ เนี่ยมันก็เป็นเรื่องสนุกเห็นไหม แล้วชีวิตมันจะชุ่มชื่นอะดรีนาลีนมันจะหลั่ง คนแก่นะครับ โรคภัยไข้เจ็บมันก็ยังพอประทังรักษาได้ถ้าไม่ถึงอารมณ์หมอนนอนเสื่อนะ แต่ ซึมเศร้าเนี่ยแม่งโหดร้ายกว่าคนเราพอแก่ตัวแล้วไม่มีญาติมิตรไม่มีเพื่อนฝูงลูกเมียเริ่มรังเกียจคือเขาก็ไม่ได้รังเกียจเรามันธุระไม่ใช่บางทีเอาไปฝากสถานรับเลี้ยงเนี่ย ไอ้ตัวนี้แม่งบั่นทอนเข้าไปมหาศาลเลยหันมาเอาใครก็ไม่รู้เฮ้ยใครก็ไม่ใช่ไอ้คนทำให้ก็เป็นพยาบาลอารมณ์ดีก็คุณลุงพลิกตัวนะอารมณ์ไม่ดีมึงก็พลิกแล้วก็แผลกดทับล็อกอีกฮะ มาบอกลูกบอกหลานมาเยี่ยมก็ไม่ได้เดี๋ยวพอลูกหลานกลับแม่งบิด แม่งจิกแม่งหยิก นะครับความเหนื่อยความที่เขาไม่ได้ผูกพันเขาแสดงได้นะผมไม่ได้ว่าสถานที่ไหนนะแต่คือ พ่อก็ไม่ใช่พ่อเขาปู่ก็ไม่ใช่ปู่เขาไปแอะเดี๋ยวก็หยิกเอาหรอกนะครับมันเป็นธรรมชาติที่เราเห็นกันอยู่ประจำเพราะฉะนั้น รักษาสุขภาพรักษากัลยาณมิตรไว้อายุ60 70อยู่บ้านสูบบุหรี่จิบกาแฟเพื่อนมาเล่าความหลังสมัยหนุ่มๆยังแข็งขันไปเชียงใหม่ไปเที่ยวกำแพงดินจำได้เปล่าฮะ ไปล่อแมวเนี่ยฮะ นึกออกไหมโอ้โหว่า สติสตังมันกลับมามันไม่อัลไซเมอร์มันนึกเหตุการณ์ย้อนหลังไปทุกวันนะ สมัยเด็กด้วยกูนี่กว่าจะถึงโรงเรียนนะ ปักเบ็ดแม่งไปตลอดทางเพราะบ้านกูอยู่ใกล้ท้องนาฮะ ขากลับจากโรงเรียนกูมาถอนเบ็ดนะมีไอ้หมอสองตัวมีไอ้ช่อนตัวนึงกลับบ้านฮะ ขอดเจ็ดยังไงล่ะมึงผัดชา เสร็จกูอร่อยซ้ำนะเป็นอย่างนั้นนะครับชีวิตมันสนุกนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลงไปเจอแฟนคลับกันเลยครับว่างๆมีเวลาจะไล่เล่าสู่กันฟังสนุกสนานคืนเคงเด็กนนท์คนรักพระสวัสดีครับสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ